หุ้นร่วงนะครับ ตลาดแดง SET ดิ่งเหวนะครับ เราควรวางแผนลงทุนอย่างไรนะครับ ถึงจะดีที่สุดนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะมีความกังวลนะครับ เกี่ยวกับด้านการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ หรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ตามนะครับ แต่ผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่สภาพตลาดสักเท่าไหร่นะ อยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าว่าวันนี้เราได้ check up เราได้ดูแลตัวเอง เราได้ทำเหตุของเราดีมากพอหรือยังนะครับ ถ้าวันนี้เราเข้าใจกระบวนการต่างๆของตลาดหุ้นนะครับ เข้าใจการขึ้นลงของตลาด เข้าใจรอบของหุ้น เข้าใจเรื่องของเทคนิคเข้าใจเรื่องของกราฟ เข้าใจเรื่องของงบการเงิน เข้าใจเรื่องของการประเมิน valuation ของหุ้นแต่ละตัวนะครับ หรือในแต่ละอุตสาหกรรมก็ตามนะครับ มันจะทำให้การลงทุนของเราไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นนะครับ วันนี้ผมอยากจะพาพวกเรามาดูนะครับว่าสิ่งที่เราควรทำในช่วงที่ตลาดหุ้นดิ่งเหวนะครับ หรือตลาดแดงนะครับ ในช่วงเวลาแบบที่ผ่านมาแบบนี้นะครับ หรือในปีนี้ก็ตามนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันมีอยู่ไม่กี่ข้อที่เราต้องทำนะครับ ข้อที่หนึ่งที่เป็นข้อสำคัญที่สุดก่อนที่จะไปต่อข้ออื่นๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ check up ครับ หุ้นในพอร์ต นะครับ ใช้คำนี้แล้วกัน การ check up หุ้นในพอร์ตนะครับ คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ เราต้องแยกนะครับ เรียกว่าความดี ของหุ้นแล้วกัน นะผมใช้คำนี้นะ ความดีของหุ้นรายตัวที่เราถืออยู่ในพอร์ตปัจจุบันนะสมมุติเรามีถืออยู่ สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัว กี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ เราต้องมาเช็คก่อนนะครับ ว่ามันเป็นบริษัทที่ดีที่เราควรถือมันอยู่ในมือหรือเปล่า โอเคไหมซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ สามารถเช็คได้จากสิ่งที่เรียกว่างบการเงิน เท่านั้น เราเช็คงบเราจะรู้เลยครับ มันจะแยกออกมาให้เราเห็นเลยว่า บริษัทไหนเป็นบริษัทที่ไม่ดี บริษัทไหนเป็นบริษัทที่ดีที่เราสามารถถือต่อไปได้ บริษัทที่ไม่ดีที่ไม่ควรถืออีกต่อไปนะครับ มันจะแยกออกมาเป็นสองประเภทแบบนี้อย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้มันง่ายๆครับ เมื่อไหร่ถ้าเราคัดแล้วนะครับ เราพบว่าบริษัทนั้นที่เราถืออยู่มันไม่ดี สิ่งที่เราควรทำนะครับ นั่นก็คือการ sell หรือขายมันออกไป แต่ถ้าเราพบว่าเฮ้ยหุ้นที่ในมือเราเนี่ยเป็นหุ้นที่ดีนะ เป็นบริษัทที่โอเคเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องของงบการเงินเรื่องของกิจการของบริษัทเลยนะครับ สิ่งที่เราควรทำคืออะไรครับ มีอยู่แค่สองอย่าง นั่นก็คือ buy หรือซื้อเพิ่ม กับ สอง คือการ hold คือการถือต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราแยก step นี้ก่อนนะ ไป recheck หุ้นในพอร์ตนะ ด้วยงบการเงินเลยครับ เปิดเข้าเว็บเลยครับ เว็บ set dot or dot th นะ search ชื่อหุ้นไปแล้วก็กดที่งบการเงินนะครับ มันจะขึ้นมาเลย เราดูด้วย common sense ง่ายๆนะติดลบเยอะๆก็อย่าไปยุ่งกับมันแสดงว่ามันไม่ดีถูกไหมแต่ถ้ามันบวกมันโอเค มันกำไรก็ถือว่าดีแล้วแค่นั้นเอง เราแยก category ประเภทของหุ้นออกมาเป็น สอง ประเภทแบบนี้ก่อนนะครับ พอแยกได้ทำไงครับ ไม่ดี sell ถ้าดี ซื้อเพิ่มหรือถือต่อนะครับ ทีนี้หลังจากเราแยกข้อที่ หนึ่ง ได้ถูกไหมเป็นการ check up แล้วนะครับ ข้อที่ สอง ที่ผมอยากจะพามาดูก็คือตรงนี้แหละ ก็คือ part ของการที่เราจะคิดยังไงครับว่าเราควรจะ buy หรือ hold นะครับมันมีวิธีการคิดอยู่ไม่ยากนะครับคอนเซ็ปต์แบบง่ายๆผมว่าเอาพวกเราไปใช้ได้เลยนะครับกรณีถ้าเราจะ buy นะครับหรือ hold ก็ตามแยกอย่างนี้ครับถ้าหุ้นในมือเรานะครับตัวนั้นที่เราถือที่เป็นหุ้นดีนะมีน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ตทั้งหมดอย่างเช่นสมมติพอร์ตหนึ่งล้านมีอยู่แค่ไม่ถึง สามหมื่น แบบนี้นะครับสามารถทำการซื้อได้ ง่ายไหมสมมติพอร์ตเราหนึ่งล้านนะครับแล้วตอนนี้เรามีหุ้นตัวนั้นอยู่แค่ สองหมื่น บาทนะครับทำไงครับก็สามารถซื้อเพิ่มได้แต่ซื้อเพิ่มได้อีกแค่หมื่นเดียวนะ พอเห็นภาพไหมมันก็กลายเป็นประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านนะครับเพราะฉะนั้นซื้อได้ครับแต่อย่าเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะกรณีที่เราจะถือต่อคืออะไรครับก็คือหุ้นเหล่านั้นเรามีมากกว่าหรือเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับหุ้นแบบนี้ใช้การถือต่อไปได้ นะครับถ้าเรากำไรอยู่มันก็จะแบ่งแยกมันก็จะแบ่งแยกออกไปครับถ้าหุ้นตัวนั้นเรากำไรอยู่แล้วเกิน สามเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมแนะนำคือการขายออกมาบ้างเขาเรียกว่าการพร่องออกมาบางส่วนให้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อได้เงินตรงนั้นออกมาทำไงครับเอากลับไปลงทุนหุ้นตัวอื่นต่อนะครับแต่ถ้าหุ้นตัวนั้นเราขาดทุนอยู่ แล้วมันเป็นหุ้นที่ดีนะแต่ราคานี้มันอาจจะตีนเขาแล้วจังหวะที่เราเข้าไปซื้อก่อนหน้านี้อาจจะอยู่แบบเหมือนอยู่ยอดดอยหรืออยู่กลางเขานะครับคือไม่ได้ซื้อตีนเขามากที่สุดนะอาจจะขาดทุนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะสิ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าถือต่อไป นะครับจนวันหนึ่งที่มันขึ้นมากำไรเราค่อยมาเข้า process ในการพร่องขายบางส่วนออกนะครับมันก็จะทำให้การปรับพอร์ตของเราเนี่ยเป็นไงครับมีความสม่ำเสมอนะครับมีความเสมอภาคมากยิ่งขึ้นในหุ้นแต่ละตัวนะครับคราวนี้พอร์ตเราก็จะเริ่ม balance มากยิ่งขึ้นนะครับคอนเซ็ปต์จริงๆมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่เราควรทำนี่คือ action ที่เราควรทำในช่วงที่ตลาดหุ้นแดงแบบนี้เลยนะครับแล้วเรื่องสุดท้ายครับที่ผมอยากจะฝากพวกเราไว้ก็คือว่าวันนี้พอเราทำข้อหนึ่งได้ข้อสองได้ถูกไหมสิ่งที่เราต้อง ให้ความสำคัญมากๆนะครับ ใช้เป็นข้อสามแล้วกันนั่นก็คือเรื่องของ เวลาครับผมบอกเลยนะครับว่า keyword สำคัญที่สุดนะครับที่จะทำให้เราเอาชนะการลงทุนในตลาดหุ้นได้อย่างง่ายดายได้อย่างมั่นคงนะครับได้อย่างแน่นอนในอนาคตนั่นก็คือเรื่องของเวลาครับ ผมพิสูจน์มาหลายวิธีการนะจะใช้การ short against port ใช้วิธีการซื้อซื้อขายขายการเทรดเก็งกำไรการเล่นรอบการใช้ swing trade การใช้ T-F การใช้ block trade ใช้มาหมดแล้วครับแต่สิ่งเดียวครับที่มันสามารถเอาชนะในทุกๆตลาดในทุกๆสถานการณ์ได้นั่นก็คือเวลา นะครับถ้าเราให้เวลามัน มากพอ กับการลงทุนคือพูดง่ายซื้อแล้วถือนะรอให้ถึงเวลาที่มันสุกงอมมากพอนะครับเวลามากพอของผมเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันคือตัวเลขประมาณสามปีบวกขึ้นไป นะประมาณสามปีขึ้นไปนะกับการลงทุนในตลาดหุ้นให้สามปีขึ้นไปเลยนะอย่าต่ำกว่านั้นสามปีขึ้นไป มันจะทำให้พอร์ตของเราเติบโตเฉลี่ยได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พอเราแบบมาคิดย้อนหลังนะ อย่างเช่น สมมติปีแรกเราลงทุนไปนะครับ ปีหนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่หนึ่งเนี่ยเราลงทุนไปเราเลือกหุ้นปันผลดีๆถูกไหมราคาตีนเขาอย่างที่ผมเคยสอนมาเสมอนะครับเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยครับนะอาจจะได้แค่ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ดูดูแบบไม่เยอะอะไรพอร์ตบวกศูนย์ถูกไหมหรือบางทีพอร์ตอาจจะติดลบห้าแต่ได้ปันผลกลับมาห้าเป็นไงครับอาจจะแค่บวก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำถูกไหมอ่า ในในทางตัวเลขแล้วอาจจะบวก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำถูกไหมครับแต่ว่ามันยังเป็นแค่ unrealized คือยังไม่ได้ขายออกไปถูกปะแต่พอปีที่สองปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะนิ่งๆอยู่เหมือนเดิมครับอาจจะบวกได้ปันผลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเราได้เอามาเอาก็มาเอามาลงทุนเพิ่มก็อาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปนะครับพอร์ตอาจจะกระเตื้องกลับมานะตัว capital gain เนี่ยอาจจะกระเตื้องกลับมาอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นเท่าไหร่ครับบรรทัดสุดท้ายจะกลายเป็นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อาจจะดูไม่เยอะอะไรครับแต่เชื่อไหมครับ เมื่อคุณลงทุนไปถึงปีที่สามนะถือยาวๆไปได้ถึงปีที่สามแล้วยังคง continue การลงทุนต่อเนื่องนะตัวไหนแพงก็ขายทิ้งนะตัวไหนถูกก็เก็บไว้นะเก็บไว้ก่อนตัวไหนแพงก็เริ่มขายทิ้งตัวไหนถูกก็เก็บเข้ามาซื้อแบบนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับปีที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวเงินปันผลเนี่ยอาจจะบวกขึ้นมาหน่อยครับประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับด้วยปันผลที่มันโตขึ้นนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัว capital gain อ่ะมันอาจจะวิ่งได้ถึง สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในปีเดียว นั่นหมายความว่ามันอาจจะทำให้ ปีที่สามเนี่ย performance การลงทุนของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ถึง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสามปีถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเรามาคิดย้อนหลังกลับไปเนี่ยเอาสมมุติเอาได้กำไร สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันหารสามไปเลยเท่ากับว่าเฉลี่ยโตอยู่ที่เท่าไหร่ครับปีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคือมันจะไม่เกิดผลในปีที่หนึ่งปีที่สองแบบชัดเจนครับแต่เข้าสู่ปีที่สามเถอะโอ้โหโตกันระเบิดนะครับเพราะระยะรอบของหุ้นมันอยู่ประมาณนั้นนั่นคือคำอธิบายว่าทำไมต้องสามปีเพราะว่าระยะรอบของหุ้นไทยเวลามันขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยอยู่ประมาณสามปีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอดทนแล้วให้เวลากับมันให้มากนะครับหลายคนใช้เวลาที่สั้นเกินไปคาดหวังผลในเวลาที่สั้นอย่างเช่นสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีหรือบางคนสองอาทิตย์สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก็ทนไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับการลงทุนในตลาดหุ้นแต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจนะมีตลาดหุ้นมันต้องเจอครับเราต้องเจอครับช่วงที่เป็นขาขึ้นช่วงที่เป็นขาลงช่วงที่ช่วงที่เป็นไซด์เวย์นะครับแต่ประเด็นคือถ้าเราสามารถจัดการกับทั้งสามสถานการณ์นี้เหล่านี้ได้นะครับเราสามารถเข้าใจกระบวนการมันได้ โอกาสในการลงทุนน่ะแล้วคุณจะขาดทุนน่ะมันน้อยมากครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกปีครับที่เซ็ตร่วงแล้วหุ้นทุกตัวจะร่วงหมดมันอาจจะมีบางตัวที่ไม่ร่วงแล้วแข็งกว่าตลาดก็มีบางตัวที่ร่วงหนักกว่าตลาดก็มีบางตัวที่ขึ้นมากกว่าตลาดก็มีมันขึ้นอยู่ความรู้ของเราแล้วครับในการทำการคัดหุ้นนะเราสามารถมีความขยันมีการดูหุ้นได้สเกลมากขนาดไหนสเกลของผมหมายความว่าถ้าเราดูแค่ร้อยตัวเราก็จะเห็นแค่ร้อยตัวแต่ในหุ้นในตลาดมีทั้งแปดร้อยตัว ถ้าเราดูได้ครบเป็นไงครับเราดูได้สามร้อยตัวเราก็จะมีโอกาสมากกว่าคนที่ดูได้แค่ร้อยตัวถูกปะเราดูเราดูได้ถึงห้าร้อยตัวเราก็สามารถมีโอกาสมากกว่าคนที่ดูได้แค่สามร้อยตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเรื่องเหล่านี้ไว้นะถ้าตลาดแดงหุ้นร่วงนะครับสามข้อนี้คือสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดในช่วงเวลาเหล่านี้ครับนะครับก็อยากจะฝากแนวคิดเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้การลงทุนของพวกเราเนี่ยเริ่มง่ายมากยิ่งขึ้นจากที่เคยเป็นมาอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลหลังจากนี้ไปนะครับจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับคอร์ส ICP Plus ล้วนๆนะครับจะไม่มีเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับด้านการลงทุนอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้สนใจนะครับสามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับแต่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับยังมีคลิปความรู้ดีๆเกี่ยวกับด้านการลงทุนอีกมากมายนะครับที่ให้พวกเราได้ติดตามได้ชมได้ฟังกันนะครับทีนี้มาดูกันเลยนะครับว่ารายละเอียดของคอร์ส ICP Plus เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่เหมาะสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่มีงบประมาณในการลงทุนนะครับมากกว่า สิบ ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับเพราะว่าคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สที่ผมจะเป็นโค้ชส่วนตัวด้านการลงทุนให้กับพวกเราแบบ Super วี ไอ พี เลยนะครับสิ่งที่เราจะได้รับจากคอร์สนี้มีอะไรบ้างครับมาดูกันเลยนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับผมจะทำการ auto scan นะครับพูดง่ายๆว่าผมจะทำการคัดหุ้นนะครับที่ถูกดีมีปันผลนะครับกราฟอยู่ตีนเขานะครับเป็นหุ้นที่สามารถลงทุนระยะยาวได้อย่างปลอดภัยมาให้กับพวกเราเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาคัดหุ้นด้วยตัวเองนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการคัดหุ้นแบบเรียลไทม์เลยนะครับว่าช่วงเวลาไหนหุ้นกลุ่มไหนถูกดีมีปันผลที่เราสามารถเข้าไปลงทุนได้นะครับอันดับที่สองครับมีการอัปเดต next plan นะครับบอกให้กับพวกเราทราบนะครับว่าการอ่านเกมการลงทุนที่ผมมอง next plan น่ะพูดง่ายว่าแผนการลงทุนขั้นถัดไปที่ผมมองเนี่ยนะครับว่าตลาดจะไปในทิศทางไหนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับทำให้พวกเราสามารถทันข่าวทุกเหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างแน่นอนนะครับคอร์สนี้ยังมีการทำเป็นบุฟเฟ่ consult นะครับหมายความว่าพวกเราสามารถปรึกษาส่วนตัวกับผมได้แบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดจำนวนนะครับสามารถปรึกษาได้ตลอดเวลาทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับจะมีการทำ super planner นะครับออกแบบแผนการลงทุนเฉพาะตัวให้กับพวกเราโดยตรงนะครับว่าวันนี้พวกเรามีเป้าหมายการลงทุนแบบไหนนะครับผมจะดีไซน์การลงทุนเนี่ยให้เหมาะกับพวกเราแบบเฉพาะตัวเลยนะครับไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับจะมีการ check up นะครับตรวจสุขภาพการลงทุนทุก หก เดือนนะครับเพื่อให้พวกเรามีความมั่นใจนะครับเราก็รู้ทันครับว่าปัจจุบันแล้วสุขภาพการลงทุนของพวกเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนแล้วต้องเตรียมรับมืออย่างไรในอนาคตนะครับและสุดท้ายครับผมจะทำการ Wealth Analysis นะครับช่วยวิเคราะห์ทรัพย์สินทุกชนิดนะครับในมือที่พวกเราถืออยู่นะครับว่าวันนี้ใน part ไหนมันเกิดความคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหนแล้วควรจะมีการ switching นะครับเปลี่ยนไปลงทุนในส่วนใดบ้างนะในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับทั้งหมดนี้นะครับคือสิ่งที่พวกเราจะได้รับนะครับจากคอร์ส ICP Plus นี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วมาดูนะครับว่าคอร์สนี้จะช่วยอะไรพวกเราได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมบอกเลยว่าคอร์สนี้ด้วยกลยุทธ์ที่ผมออกแบบในการลงทุนไว้นะครับนะจากสถิติต่างๆนะครับจากพี่ๆสมาชิก ICP Plus ทั้งหมดที่เปิดมาเนี่ย สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยพบว่า มันสามารถป้องกันการติดดอยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ผลตอบแทนที่เราได้รับนะในส่วนของเงินปันผลเนี่ยสม่ำเสมอมากๆนะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณปีละ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยกลยุทธ์ในการกระจายลงทุนทำให้ปันผลของเราเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ อาจจะมีบางตัวที่ไม่ปันผลบ้าง แต่โดยรวมในภาพใหญ่แล้วเนี่ยมันสามารถปันผลได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแค่เฉพาะเงินปันผลนะครับสามารถทำให้เราได้รับกลับมาแบบสม่ำเสมอมากๆนะครับ เฉลี่ยปีละ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Capital Gain นะครับระยะยาวนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกต่อปีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดนะครับ แต่จาก record ที่ผ่านมานะครับสำหรับคอร์ส ICP Plus ที่คนเป็นสมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะครับพบว่าถ้าพวกเรานะครับได้ทำตามแผนนะครับแล้วไม่ออกนอกแผนนะจากที่ผ่านมานะครับพอคิดระยะเวลาเฉลี่ย สาม ปีนะครับจะผลตอบแทนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างแน่นอนนะครับต่อมาครับพอร์ตการลงทุนของพวกเรานะครับจะมีความเสถียรมากนะครับจะเป็นการค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคงนะครับพูดง่ายๆว่าเวลาที่ตลาดหุ้นร่วงเนี่ยเราจะร่วงไม่หนักหรือร่วงน้อยกว่าตลาด หรือบางทีไม่ร่วงเลยก็มีนะครับในขณะที่ช่วงที่ตลาดหุ้น sideway พอร์ตเราอาจจะดันขึ้นก็ได้นะครับและช่วงที่ตลาดหุ้นกลับมาขับเป็นขาขึ้นนะครับพอร์ตของพวกเรานะครับก็จะขึ้นแรงกว่าเซ็ตอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพอร์ตเราจะมีความเสถียรมากด้วยกลยุทธ์การลงทุนแบบ ICP Plus นะครับแล้วก็พวกเราไม่ต้องเสี่ยงนะครับลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเฮ้ยวันนี้หุ้นที่เราเลือกมานะครับหรือจังหวะที่เราเข้าซื้อจังหวะที่เราควรจะปรับพอร์ตหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับมันมีความถูกต้องมากน้อยขนาดไหนเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่เราทำถูกผิดอย่างไรนะครับตรงนี้ผมจะคอยช่วย guideline ให้กับพวกเราไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วสิ่งสำคัญคือเรามีคำถามอะไรนะครับผมสามารถตอบได้ทุกปัญหาด้านการเงินการลงทุนให้กับพวกเราได้ทั้งหมดเลยนะครับและสุดท้ายครับอย่างที่ผมบอกคอร์สนี้ครับจะครอบคลุมการบริหารสินทรัพย์ทั้งระบบนะครับไม่ว่าพวกเราจะมีสินทรัพย์อะไรอยู่ในมือนะครับเราจะมาช่วยดูกันครับแล้วก็ประเมินในสิ่งต่างๆครับว่าตรงไหนเหมาะกับการทำแบบไหนในช่วงเวลาแบบใดนะครับและนี่ครับเป็นตัวอย่างผลลัพธ์การลงทุนแบบ ICP Plus นะครับด้วยกลยุทธ์การลงทุนแบบหุ้นปันผลผสมหุ้นตีนเขานะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นการอัปเดตแบบเวอร์ชันใหม่เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับกราฟนะครับตัว เอ็น เอ วี นะหรือผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับของพอร์ตส่วนหนึ่งของครอบครัวผมนะครับต้องบอกว่าเป็นพอร์ตที่ผลตอบแทนแย่ที่สุดนะอันนี้ต้องเป็นพอร์ตพอร์ตที่แย่ที่สุดนะเพราะว่าครอบครัวผมเองเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามพอร์ตนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาที่คนบอกว่าเป็นการลงทุนที่ยากมากๆผมยอมรับนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นปีที่คนขาดทุนมากที่สุดนะจากคนรอบตัวที่ผมเจอไม่ว่าจะญาติพี่น้องไม่ว่าจะคนรู้จักนะครับไม่ว่าจะเซียนหุ้นต่างๆครับพอร์ตมีการปรับตัวลดลงเยอะมากนะครับแต่ด้วยกลยุทธ์หุ้นปันผลผสมกับหุ้นตีนเขาสิ่งที่เกิดขึ้นจากพอร์ตครอบครัวผมก็คือว่าระยะเวลาผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยถือหุ้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตได้จากกราฟด้านล่างนะที่เป็นเส้นสีฟ้าที่เป็นแท่งๆเนี่ยนะครับเส้นสีฟ้าหมายความว่าถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถือหุ้นเต็มเลยนะครับเงินสดถือน้อยมากๆนะครับในพอร์ตการลงทุนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่เกิดขึ้นคือกำไรรวมปันผลแล้วนะครับคือเส้นสีม่วงนะครับข้างบนที่เราเห็นนะก็คือบวก ห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ตัว SET Index นะครับหรือว่าไอตัวดัชนีตลาดหุ้นเราเนี่ยที่เป็นกราฟเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับบวกอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมอยากจะสื่อว่าแม้กระทั่งในปีที่ลงทุนยากมากๆอย่างปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยขาดทุนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับแต่ด้วยกลยุทธ์การลงทุนแบบหุ้นปันผลผสมหุ้นตีนเขาในกลุ่ม ไอ ซี บี Plus เราเนี่ยนะครับทำให้พอร์ตของครอบครัวผมเนี่ยยังได้ผลตอบแทนที่เป็นบวกและชนะเซ็ตอยู่ถึง ห้า เท่าด้วยกันนะครับอ่าทีนี้มาดูครับพอมาดูผลตอบแทนรวมระยะยาวนะครับสามปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เอามารวมกันเนี่ยสิ่งที่พบก็คือว่าเห็นไหมครับกำไรรวมนะครับรวมทั้งปันผลรวมทั้ง Capital Gain นะครับบวกอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเฉลี่ยปีละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขณะที่ตัวดัชนีเซ็ตนะครับหรือ SET Index เนี่ยนะครับเส้นสีเหลืองเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกนะครับผ่านไป สาม ปีเนี่ยบวกอยู่แค่ ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหรือเฉลี่ยปีละ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นพูดง่ายว่าด้วยกลยุทธ์หุ้นปันผลผสมหุ้นตีนเขาเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนที่มากกว่าเซ็ตนะครับเฉลี่ยต่อปีเนี่ยมากกว่าเป็น สิบ เท่าเลยนะฮะเพราะว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะมันต่างกันมากเลยนะครับโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเราเน้นการลงทุนระยะยาวนะครับการปรับพอร์ตเราน้อยมากนะครับเน้นการสะสมหุ้นดีมีปันผลนะครับแล้วกราฟอยู่ตีนเขาเข้ามาในพอร์ตกันนะครับนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมถึงทำให้ผลตอบแทนเราเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ขอเอาผลลัพธ์นะครับของพี่สมาชิก ไอ ซี บี Plus ท่านอื่นๆนะครับเป็นตัวอย่างมาให้กับพวกเราดูนะครับว่าได้ผลตอบแทนหรือได้ผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็พี่ท่านนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่เขานะครับเลิกดื้อนะครับด้วยการทำด้วยวิธีการของตัวเองนะครับแล้วก็ทำตามสูตร ไอ ซี บี Plus ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งที่ผลเกิดขึ้นก็คือว่าพอร์ตโตขึ้นเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รวมปันผลในปีที่ผ่านมาด้วยนะครับต้องบอกเลยนะเห็นไหมครับพี่ก็บอกเลยยืนยันอีกคนค่ะเคยดื้อไม่ทำตามขาดทุนเละเทะเลยนะครับแต่พอหลังจากเข้ามาประมาณ สอง ปีเนี่ยตอนนี้พอร์ตโตขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วยังมีพอร์ตบวกอยู่อีกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ โดยที่ยังไม่รวมปันผลกับปีนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างแน่นอนถูกไหมครับพี่ท่านหนึ่งครับก็บอกว่ากองทุนต่างๆนะครับที่ซื้อจากธนาคารนะครับติดลบกันเป็นแถวนะครับตั้งแต่ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วยังมีอัปเดตให้ผมฟังด้วยนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยจากขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงไปถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับแต่ปรากฏว่าเม็ดเงินที่ลงทุนตามแบบฉบับของ ไอ ซี บี Plus เนี่ยปรากฏว่ายังกำไรอยู่นะครับแล้วก็เขียวมากๆด้วยแม้ว่าตอนที่เซ็ตร่วงลงแรงๆนะครับพอร์ตก็แทบไม่กระทบอะไรเลยนะครับผมถึงบอกว่าวิธีการลงทุนแบบ ไอ ซี บี Plus นะครับมันทำให้พอร์ตเราเสถียรมีความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ผลตอบแทนดีกว่าตลาดอย่างแน่นอนนะครับพี่ท่านนี้ครับเขาบอกว่าผลลัพธ์เปลี่ยนไปเยอะนะครับหลังจากเข้าคอร์ส ไอ ซี บี Plus นะครับกำไรอยู่ที่ สามล้านแปดแสนสามหมื่น บาทนะครับบวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รวมกับเงินปันผลนะครับวันนี้ทุนรวมนะครับอยู่ที่ สิบห้า ล้านกว่านะครับ Market Value เนี่ยขึ้นไปเกือบเกือบยี่สิบ ล้านแล้ว แล้วก็นี่คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเสมอนะครับว่ากลยุทธ์การลงทุนแบบ ไอ ซี บี Plus เนี่ยจะเน้นการลงทุนแบบกระจายหุ้นมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ตัวนะครับผมอยากจะเอามาให้ดูนะครับหลายคนก็กังวลว่าเฮ้ยพอกระจายลงทุนเยอะเนี่ยพอร์ตมันจะไม่ดีหรือเปล่ามันจะกลายเป็นเบี้ยหัวแตกหรือเปล่านะครับหรือว่ามันทำให้เราดูหุ้นเฝ้าหุ้นไม่ทันหรือเปล่าและนี่คือผลลัพธ์ครับแม้ว่าเราจะกระจายลงทุนนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอร์ตเราจะยิ่งแข็งแกร่งครับแล้วถ้าผลลัพธ์เป็นแบบนี้คำถามคือเราต้องกังวลไหมครับ ไม่ไม่จำเป็นเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าด้วยกลยุทธ์ที่ผมออกแบบไว้นะที่เป็นหุ้นปันผลผสมหุ้นตีนเขาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราลงทุนมาระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ลงทุนมานานมากพอนะครับไม่มีการแบบซื้อๆขายๆบ่อยๆนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือหุ้นในพอร์ตถ้าเราคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสมมติว่าเรามีร้อยตัวเลยเนี่ยนะครับเราจะมีหุ้นที่เป็นสีเขียวเนี่ยหรือกำไรเนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมีหุ้นที่ขาดทุนนะครับเป็นสีแดงนะครับมีอยู่แน่นอนนะแต่จะมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่โดยสถิติที่ผ่านมากับพี่ๆที่อยู่ในคอร์ส ไอ ซี พี Plus ทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมพบก็คือว่าเมื่อเราลงทุนมาระยะเวลาเกิน หนึ่ง ปีนะครับเราจะมีหุ้นที่ขาดทุนเนี่ยเต็มที่นะครับคือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเขียวให้เราถือหุ้นได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนั้นนะครับผมยังมีแถมโบนัสพิเศษให้อีก หก อย่างนะครับสำหรับคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้ครับก็จะมีวิดีโอนะครับการสร้างพอร์ตหุ้นแบบ low risk high return นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับขั้นสูงสุดนะครับที่ผมไม่ได้เอาไปพูดที่ไหนเลยนอกจากในคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้นะครับและยังแถมนะครับวิดีโอความรู้การลงทุนแบบเชิงลึกนะครับมากกว่า ยี่สิบ คลิปวิดีโอนะครับให้พวกเราไปดูอย่างจุใจกันเลยนะครับยังได้สิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่ผมดูแลเองโดยตรงนะครับได้สิทธิ์เข้าร่วมนะครับ Zoom Meeting นะครับพูดคุยกันแบบสดๆแบบเห็นหน้าเลยนะครับที่จะจัดขึ้นประมาณ สอง เดือนครั้งนะครับและสิ่งสำคัญนะครับยังได้รับสิทธิ์นะครับ private meeting กับผมแบบส่วนตัวอีกหนึ่งครั้งนะครับนัดมาเจอกันที่ Home Office ผมได้เลยนะครับแล้วมาปรึกษามาพูดคุยกันได้ทั้งหมดนะครับมีเรื่องอะไรที่สงสัยนะครับอยากให้ผมช่วยอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินการลงทุนนะครับสามารถมาคุยกันได้เต็มที่แบบไม่จำกัดเวลาเลยนะครับและเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับที่พวกเราจะได้รับในอนาคตที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับกับพี่ๆใน ไอ ซี พี Plus ทุกคนนะครับมูลค่ารวมตรงนี้นะครับมากกว่า สองแสน บาทอย่างแน่นอนนะครับและต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้นะครับรับสมัครจำนวนจำกัดนะครับและก่อนที่ทุกคนจะเข้าคอร์สนี้ได้นะครับต้องผ่านเกณฑ์การกรองความเหมาะสมนะครับจากผมโดยตรงเท่านั้นนะครับและสำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้นะครับกรุณานะครับโทรมาคุยกับผมเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะคอร์สนี้ไม่ได้รับสมัครใครก็ได้นะครับแต่รับเฉพาะคนที่ใช่เท่านั้นนะครับและสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่คอร์สนี้เต็มจำนวนนะครับผมจะปิดรับสมัครทันทีนะครับแล้วก็ต้องรอให้มีที่ว่างเพิ่มเติมนะครับถึงจะรับสมัครเข้ามาใหม่ได้นะครับวันนี้นะครับจากที่อัปเดตล่าสุดนะครับผมมีที่ว่างเหลืออยู่อีกแค่สามที่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับใครที่สนใจคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้นะครับรบกวนนะครับโทรมาสอบถามที่ว่างก่อนนะครับว่ามีที่นั่งเหลือหรือเปล่านะครับในคอร์สนี้นะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ยมันจะมีที่ว่างเหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับก็อยากจะให้สอบถามเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากที่คุยกับผมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วสามารถผ่านเกณฑ์การคัดกรองที่ผมมองว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้ได้นะครับก็จะมีโปรสุดพิเศษสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้ให้ด้วยนะครับส่วนช่องทางการติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดนะครับหรือพูดคุยกับผมเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ สอง ช่องทางนะครับหนึ่งก็คือ Line ไอ ดี นะครับ Shopkrabb นะครับหรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 เจ็ด นะครับมาคุยกับผมเบื้องต้นได้เลยนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้นะครับเป็นคอร์สที่ Super วี ไอ พี มากๆนะครับและจะเหมาะสำหรับนักลงทุนรายใหญ่นะครับที่มีพอร์ตการลงทุนมากกว่า สิบ ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหวังว่าเราจะได้มาลุยร่วมกันนะครับตลอดปีนี้เลยแล้วพบกันฝากคอร์ส ไอ ซี พี Plus นี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ